ไปเร็วเพื่อนไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เออวิ่งอยู่เนี่ยปวดขาโว้ยโอ้ยเอาเกาะแตกเฉย
โอ้ ขอโทษนะครับแต่ช่วยใส่กรอบให้ผมหน่อยได้ไหม
ชิบ อ๋อได้สิอ่ะไหนๆแล้วก็ซ่อมหัวด้วยแล้วกัน
ตรงนี้แหละเพื่อนข้างบนนี้อย่างนั้นเหรอเพื่อน
เยอะ
ฮะ
ไอหัวสว่านอันนี้มันซ่อมยากจริงยี่อ่ะเสร็จสักทีอ่ะ
ขอบคุณครับ
ฉันนี่มันยอดฝีมือ ทุกคนตามฉันมาขึ้นไปข้างบนได้ละเร็วเร็ว
รับทราบชึบอึบโอ้
เดินหน้าติดกำลัง
ตีลังกา
ไปไหน
เฮ้ย
มานี่เลย
โอ้
ไอ้แน่จะไปไหน ได้เวลาเลนแตกแล้ว
อะไรกันเนี่ย ฉันเองไม่ต้องขอบคุณหรอกนะ ไม่ หน่อยแน่
ตายซะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรกันเนี่ย อย่า เพื่อน
หลบไปดิ
เฮ้ย
วางทางไว้
ฮะ
แกมาอีกตัวงั้นสินะ
มิสาย
ก็ได้
ตรงนั้นเอง
จัดให้แน่
ต้องรีบไปแล้ว
ฉันจะเอานี่อุดตูดแก
จ๋อ โอ๊ยอึ๊บ โอ๊ยรถ
ตายซะ
อย่า เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย ไปไหนเนี่ย ระเบิดอ้าวเฮ้ยหายไปไหนเนี่ยโอ๊ยระเบิดแน่ระเบิดแน่ ไม่เป็นไรนะเพื่อนยังโอเคใช่ไหมโอ้ยเฮ้ยต้องวิ่งกลับไปที่เดิมแล้วอุ้ย
นี่แน่ไม
เฮ้ยเฮ้ย่ นี่มันเรื่องบ้าอะไรเนี่ยอยู่ดีก็มาระเบิดตรงหน้าเฉยเลยฉันต้องรีบไปแล้วอึ๊บเฮ้ยเฮ้ยอย่านะ
สวัสดี
เฮ้ย
ฉันมาหานะที่รัก
เฮ้ยเอ้ยชิบหายแล้วโอ้ย อะไรเนี่ย
อะไร
เฮ้ย ฉันเองไม่ต้องขอบคุณหรอกนะโอ้ช่วยได้เยอะเลยงั้นฉันไปก่อนนะเฮ้ยอยู่ตรงนั้นแล้วเอาเพื่อนโอเคเลยมีเพื่อนแล้ว
รีบเข้ามาแล้วปิดประตูด้วย
โอ้ยทีนี้เองสินะที่มีข้อมูลของสกิบิดี้อยู่นะ ตารางนั่นอะไรกันเนี่ย
ตายซะเถอะแก
เฮ้ยเฮ้ย
บังอาจเข้ามาในที่นี้ก็เตรียมตัวไว้ด้วยนะ
อ้าวเฮ้ยยังพูดไม่จบเลย
ต้องขอโทษด้วยที่มาสายนะครับ พอดีว่าผมไปรับประทานอาหารกลางวันมาน่ะ ทุกอย่างโอเคใช่ไหม
ยอดเยี่ยมไปเลยขอบคุณมากนะเอาล่ะต่อไปก็หน้าที่เราหาฮะเอาอยู่นั่นเหรอ
นี่มัน
เป็นอะไรเพื่อน
เอกสารนี้มัน
ไม่อะไรเนี่ยใครฆ่า
ขอโทษทีนะครับ
อย่า
เอกสารนี้นะ คงจะให้พวกคุณเห็นไม่ได้หรอกนะครับ เอาล่ะ
ทำลายหลักฐานเสร็จสิ้น ต่อไปก็ตาแกตายแล้ว ฉันขอโทษนะ
Keep it up, don't look back. 悩んでても声をかけてくれた。 Hang in there, don't give up. いつでも背中。